ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผม วันนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะครับสำหรับ เกี่ยวกับ เหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับเพื่อนๆ ผมเองก็ไม่ทราบนะครับว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนี้หน่วยงานไหนที่จะเป็นคนแจ้งข่าวให้ประชาชน ได้รับรู้เป็นหน่วยงานแรกนะครับผมเองไม่ก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นหน่วยงานไหนนะครับตอนนี้ก็ ยังเป็นประเด็นโยนกันไปโยนกันมาอยู่นะครับ แต่เท่าที่สังเกตดูว่า กรมทรัพยากรธรณีวิทยานี่ก็ ก็เกี่ยวกับพวกนี้ไม่ใช่หรอครับหรือว่ากรมอุตุนิยมอย่างเงี้ย ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ แต่อย่างน้อย ทีมงานของทางรัฐบาลก็น่าจะแจ้งข่าวก็ได้นะครับ เพราะว่า มาให้ประชาชนมารับรู้โดยที่เหตุการณ์มันมาเกิดขึ้นแล้วมันตั้งตัวไม่ทันนะครับ ถ้ามีการแจ้งเตือนก่อนล่วงหน้ามันก็น่าจะมีความปลอดภัยมากกว่านี้นะครับผม นี่โดยส่วนตัวผมคิดนะครับเราก็จะไม่เกิดการ สูญเสียหรือว่า มันทำให้เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมว่า เมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหว ใกล้ๆกับ บ้านเราเนี่ยเราควรจะปฏิบัติอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ได้แต่ ส่งแรงใจนะครับช่วย ผู้ประสบภัยนะครับที่อยู่ ติดอยู่ในซากตึกนะครับขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับผมขอให้เจ้าหน้าที่ ช่วยเหลือออกมา โดยปลอดภัยกันทุกคนนะครับผม เพราะว่าทุกชีวิต ไม่ว่ายากดีมีจนก็มีค่าสำหรับทุกคนนะครับผม ก็ตามที่ได้เคยเกริ่นไว้นะครับว่าผมจะ นำพระเครื่อง โอ้ ให้เพื่อนๆชม องค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณ พี ที ข้างหลังเป็น พี ที นะครับเป็นตัว P กับตัว T เอาเป็นว่าเป็น เนื้อกระไหลทองนะครับผมหลวงพ่อคูณ องค์นี้ เขาให้มานะครับผม มีเพื่อนให้มา แต่ที่เคยสัญญากันไว้ว่า ผมจะเปิด แกะจะแกะพระให้ดู วันนี้ก็ได้เลิกได้ยามแล้ว แกะให้เพื่อนๆชม หลวงพ่อพัดเนี่ยว่าผมได้มาเนี่ย มีเนื้ออะไรมั่งนะผมยังไม่ได้แกะ แกะให้เพื่อนๆชมดีกว่า มาองค์แรกนะครับผม วับวับ โอ้ เป็นเนื้อนาคนะครับเพื่อนๆเป็นเนื้อนาค แท้ไม่แท้ไม่รู้นะครับผมแท้ไม่แท้ไม่รู้นะเพราะว่า ได้มาจากกล่องก็แกะให้ดูตามนี้นะครับ พิจารณาเอานะครับเพื่อนๆ เอาองค์แรก แกะกันให้ดู นี่องค์ที่สองนะครับองค์ที่สอง แต่จริงอยากจะแกะดูตั้งนานแล้วล่ะ แต่คิดว่าได้พูดกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้แล้วว่า เราจะแกะดูพร้อมกัน ก็เลยไม่แกะ มาแกะดูพร้อมกันดีกว่า มันได้ ได้อรรถรสนะครับ ได้อรรถรสได้ไม่เสียคำพูดด้วยว่าเราจะแกะให้กันชม มาดูกันเนื้ออะไร โอ้องค์นี้ องค์นี้ องค์นี้เนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน เนื้อเงิน องค์นี้สวยเลย เป็นเสือคาบดาบนะครับ แท้ไหมเนาะ องค์นี้สวยเลยครับ แท้ไม่แท้ก็อยู่ที่ความศรัทธาแล้วครับผม องค์นี้สวยองค์นี้สวย ปิดไว้ก่อน องค์นี้ ผมเปิดแล้วครับองค์นี้ผมเปิดแล้ว ผมเปิดแล้ว องค์นี้ ผมเปิดทำคลิปไปแล้ว เหลืออีกสามองค์ เหลืออีกองค์หนึ่งทีเนี้ย ที่ยังไม่ได้เปิด แกะดูกันสดๆ เพื่อผมเองก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าผมจะโชคดีว่า ผมจะได้เนื้ออะไรนะครับ จริงๆสายนี้หลวงพ่อพัดนี่ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ ผมบูชามาแค่องค์เดียวนะครับ ไหนลองลุ้นดูดิ ว่าเจ้าจะโชคดีได้เนื้ออะไร อ๋อ เป็นไปได้ไงเนี่ย เป็นไปได้ไงได้เนื้อคู่ครับผม ได้เนื้อคู่ อืม ได้เนื้อเป็นคู่ครับเพื่อนๆ เนี่ย ผมคิดว่าผมจะเจอ เนื้อทองสักหน่อย ผมก็เลยได้เนื้อเนื้อคู่สองคู่เลยครับผม ได้เนื้อคู่มาสองคู่ อ๋อ เข้าใจแล้ว อันนี้เป็นเนื้อนาค เนื้อนาคธรรมดา นี่เนื้อนาคธรรมดา แต่อันนี้เนื้อนาคหน้ากากทองนะครับผม อืม โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่า ก็ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนะครับ ขอให้ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับผม เฮงๆรวยๆครับผม ขอบคุณครับ